ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้นำเสนอเรื่องบารมีสืบต่อกันมาตามลำดับ ก็มาขยายวิริยะบารมีออกไปค่อนข้างพิสดารมาก จะถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าถ้าเราลองสังเกตทุกเรื่องเนี่ย ความเกียจคร้านมันกลายเป็นอุปสรรคอยู่มากบ้างน้อยบ้าง เราลองดูว่านักเรียนนักศึกษา เวลาต้องการจะเข้าเรียนเข้าศึกษาในสถาบันการศึกษาต่างๆนั้น มีการวิ่งเต้นร้องห่มร้องไห้เสียเงินเสียทอง ขอให้ได้เรียนเท่านั้นเอง เราดูแล้วคล้ายๆเธอจะขยันเหลือเกินอยากเรียนเหลือเกิน แต่รู้ไหมว่าปัญหาที่หนักใจที่สุดในฐานะที่เป็นครูสอนนักศึกษามานานนะเกิน คือขี้เกียจเรียน สั่งให้ทำงานก็ไม่ทำสั่งให้รายงานก็ไม่รายงานสั่งให้ค้นคว้ามาก็ไม่ค้นคว้า ทำก็ทำอะไรมาลวกๆกว่าจะได้สักเรื่องเนี่ยต้องจ้ำจี้จ้ำไชกันเลยเกิน ก็ก็ชอบคนนะ ตอนไม่ได้เข้าไปก็อยากจะเข้าไป ทุกวิถีทางขอให้ได้เข้าไปให้ได้พอไม่ได้เข้าไปแล้วร้องห่มร้องไห้กันเป็นการใหญ่พอเข้าไปจริงๆไม่ทำขี้เกียจ แม้แต่คนที่ตั้งใจจะบวชเนี่ยจะศึกษาแล้วเรียน บวชมาเพื่อศึกษาแล้วเรียนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น แต่พอเธอบวชเข้าจริงเนี่ยปรากฏว่ายาก ที่จะให้เธอมีความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องจริงๆมันก็รูปแบบของการวิ่งแข่งมาราธอนดังกล่าวนั่นเอง เพราะเราที่ประสบความสำเร็จทางการศึกษาก็ดีทางการปฏิบัติก็ดีทางการทำงานในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆก็ดี มันส่วนน้อยเท่านั้นเองที่อยู่บนยอดแหลมของเจดีย์ ส่วนใหญ่มันก็อยู่พื้นล่าง วันจึงได้นำเสนอ ขยายเรื่องวิริยะไว้มาก และแม้แต่ในโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง อาตมาเคยเป็นวิทยากรตั้งแต่ตอนต้นๆนะฮะ ตั้งแต่โครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ปรารภพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่รับสั่งว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ก็นำมาขยายเป็นโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองโดยการดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทยนะครับ อาตมาได้เคยรับอาราธนาไปบรรยาย ในที่ประชุมตัววิทยากรนะฮะ ที่โรงแรมเวียงใต้ ก็ตั้งปัญหาถาม วิทยากรเหล่านั้นว่า แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนี่คุณจะเอาธรรมก่อนหรือจะเอาทองก่อน ก็ไม่มีใครตอบไปนะ เพราะเป็นการถามที่ต้องการจะอธิบายก็ไม่ประสงค์จะให้ตอบคือตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้ก็ไม่ว่าอะไร เสร็จแล้วก็เลยเล่านิทานให้ฟัง แล้วก็คิดเอาเองว่าธรรมควรจะมาก่อนหรือทองควรจะมาก่อน ก็เล่าเรื่อง เรื่องทองมาก่อน เพราะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นเพื่อนฝูงกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็เที่ยวสนุกสนาน แบบวัยรุ่นทั้งหลายไปถึงจุดหนึ่งมันก็กลายเป็นลักเล็กขโมยน้อย แต่รู้สึกมันก็สนุกดีอ่ะ แล้วก็พ่อแม่ก็ยกย่องชื่นชมที่ลูกไปลักขโมยมาได้ เลยก็เตลิดกันไปใหญ่ในที่สุดมันก็คุมกันเป็นกองโจร จนถึงจุดหนึ่งก็ไปปล้นแล้ว คราวหนึ่งก็ไปปล้นกองคาราวานเกวียน คาราวานเกวียนนี่คนก็เยอะเหมือนกันนะ คนก็เรียกว่าเป็นร้อยอ่ะแต่ว่าไม่ใช่นักรบเท่านั้นเอง พวกกองเกวียนก็ต่อสู้กันเพื่อรักษาสมบัติของตัวเอง พวกโจรก็โลภอย่างแรงเมื่อต่อสู้ขัดขวางก็โกรธแรงเหมือนกัน แล้วในที่สุดก็บาดเจ็บล้มตายกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายเจ้าพวกกองเกวียน ที่สู้ไม่ได้ก็หนีไป มันก็มีแต่คนตายกับคนบาดเจ็บ แต่ส่วนใหญ่ก็ตายนะ ตกลงว่าคนเหล่านั้นก็ไปเปิดดูตามเกวียนต่างๆก็เจอทรัพย์สมบัติในมหาศาลมาก ความโลภมันก็เกิดขึ้น มีความรู้สึกต้องการได้มากคือความเห็นแก่ตัวมันเกิดขึ้นต้องการจะได้มากๆ แล้วทุกคนก็อยากได้มาก มันแน่นอนนะฮะคือถ้าอยากได้มากหมดทุกคนมันก็จบลง หาข้อยุติได้ยาก แต่ว่าในกรณีนี้จบลงด้วยไม่มีใครได้นะ ในสุดก็พวกเพื่อนฝูงที่เป็นโจรมาด้วยกันต้องทะเลาะกันเอง เพื่อแย่งการได้เปรียบการได้มากกัน รบกันเอง เราไปรบมาก็ปรากฏว่าเหลือสองคน ไอ้สองคนนี่ยังโลภไม่หาย ยังริษยาไม่หายยังสนีไม่หาย ยังเห็นแก่ตัวไม่หายเลย ต้องการจะเอาคนเดียวอยู่นั่นแหละ ความคิดมันไม่เปลี่ยนแปลง ก็ในที่สุดก็ต่างก็วางแผน ให้เพื่อนคนหนึ่งไปหาอาหารมารับประทานกันก่อนเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วนะฮะรบกันหมดหมดแรงแล้ว แล้วกินอาหารด้วยกันแล้วก็ไปกัน ก็แบ่งทรัพย์สมบัติแล้วก็ไปด้วยกัน แต่ว่าต่างคนต่างก็คิดชั่วด้วยกัน คนที่ไปนำอาหารมานั้น ตัวเองก็ซื้ออาหารกินซะจนอิ่มเลย แล้วก็ซื้อมาฝากเพื่อนโดยเอายาพิษโรยใส่มาด้วย โดยคาดหวังว่าเมื่อเพื่อนกินอาหารที่ตัวเองโรยยาพิษใส่ไว้แล้วก็ตายเนี่ยตัวเองก็จะได้ทรัพย์สมบัติคนเดียว แต่คนที่คว้าทรัพย์สมบัติอยู่คว้ากองเกวียนอยู่ก็คิดเหมือนกัน ว่าเมื่อเพื่อนมาถึงเราก็จะแอบซุ่มอยู่แล้วฆ่าเพื่อนให้ตาย แล้วก็กินอาหารที่เพื่อนนำมา อิ่มแล้วเราก็ขนทรัพย์สมบัติกลับบ้าน ผลสุดท้ายก็ตายทั้งสองฝ่าย คนหนึ่งตายเพราะยาพิษคนหนึ่งตายเพราะเพื่อนแทงตาย คนนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะฮะว่า อาการของกิเลสเนี่ย เวลามันเกิดแล้วมันหนุนเนื่องกันมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคนเราถ้าจะต้องการให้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 มีแผ่นดินทองแผ่นดินธรรมเนี่ยต้องเริ่มที่ธรรมก่อน ถ้าไปคิดเอาทองแล้วในในที่สุดนี่จิตใจซึ่งไม่มีคุณภาพดีพอมันจะแย่งทองกัน แล้วก็ชักฆ่ากัน ตัวอย่างเหล่านี้ดูที่ไหนก็ได้ มันเป็นอาการของความบกพร่องในด้านบารมีคือบารมีทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยทานบารมีก็หย่อนศีลบารมีก็หย่อนเนกขัมมะก็หย่อนปัญญาก็หย่อนความเพียรก็หย่อนมันหย่อนหมดเลย ไม่มีกำลังพอที่จะคุ้มครองตัวเอง ให้สามารถหาจุดกลางในการประสานประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนกัน แต่ที่จริงถ้าดีกว่านั้นก็คือว่า ไม่เป็นโจรปล้นไปเลย เพียงแต่ว่าเมื่อพลาดไปแล้วเนี่ยมันควรจะ หยุดไว้ในช่วงใดช่วงหนึ่งก่อน เพื่อไม่ให้เกิดความเลวร้ายจนเกินไป เพราะบารมีที่เป็นตัวค้ำยันอีกข้อหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเป็นอุปการะบารมีเหมือนกัน นั่นก็คือขันติบารมี เราให้ทานก็ต้องมีขันติ รักษาศีลยิ่งต้องมีขันติมาก เนกขัมมะนี่เอาใหญ่เลยนะมีขันติมาก แล้วก็การพัฒนาปัญญา ต้องเพิ่มพูนขันติการใช้ความเพียรเนี่ยจะต้องมีความอดทนมาก พวกนี้ก็เรียกว่าอิงอาศัยซึ่งกันและกันแต่ก็ก็เป็นอุปการะบารมีคือเข้ามาสนับสนุน แต่บารมีของพระโพธิสัตว์ที่ท่านยกตัวอย่างมาเนี่ย คือถ้าเราอ่านในชาดกแล้วเป็นบารมีขันติบารมีภาคสนาม คือหมายความว่ามันก็เกิดเหตุการณ์แรงๆกระแทกแรงๆแล้วท่านก็อดกลั้นอดทนต่อสิ่งที่กระแทกเหล่านั้นไว้ได้ เมื่อเรามองโดยสรุปเนี่ย ว่าขันติเนี่ยท่านใช้ในกรณีอะไรบ้าง คนนี้ได้โปรดสังเกตประการหนึ่งนะฮะว่าพระพุทธเจ้าจะเทศแบบปริยายคือนัยยะหนึ่งนัยยะหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องเดียวมาอธิบายทุกแง่ทุกมุมมันเป็นไปไม่ได้ วุฒิภาวะของผู้ฟัง มีไม่พร้อม แล้วก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะพูดทุกๆนัยยะเพราะเรื่องมันจะยาวมากไป และแทนที่คนจะเกิดความสงบมันจะเกิดความเบื่อหน่ายเลยไม่ได้อะไรเลย พระเจ้าก็ทรงแสดงไว้โดยปริยายต่างๆท่านที่สนิทสนมท่านท่านที่คุ้นเคยกับตำราคัมภีร์ในพระพุทธศาสนา บางครั้งก็ได้ยินคงได้อ่านได้เห็นศัพท์เทคนิคทางศาสนาเนี่ย เช่นว่าตีติขาขันติทิติขันติอธิวาสนะขันติอะไรต่ออะไรเนี่ย นั่นก็แสดงให้เห็นว่าขันตินี้ใช้ในอาการที่แตกต่างกัน แต่เรากล่าวโดยสรุปแล้วก็ใช้ไปในสี่กรณีหลักนะ แต่ไม่ใช่ใช้ไปเลย มันจะต้องมีปัญญาในการตรวจสอบ พิจารณาว่าตรงนี้ทำยังไงดี คือเรื่องบางเรื่องเนี่ย พูดไปสองไผ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง มันก็ไม่พูดเสียดีกว่า แต่ถ้าพูดแล้วเนี่ย มันได้กำลึงทอง มันก็พูดดีกว่า จึงต้องดูที่ที่สิ่งซึ่งเรากำลังเผชิญอยู่เนี่ย ว่าทำยังไงจึงจะเกิดประโยชน์ได้บ้าง แต่ในกรณีของความวิปริตแปรปรวนของธรรมชาติทั้งหลาย อากาศหนาวจัดร้อนจัดลมพัด น้ำหลากฝนตกเกิดพายุเกิดไต้ฝุ่นเกิดลมหมุนอะไรก็ตามนะ คือหมายความว่ามันเป็นความวิปริตแปรปรวนของธรรมชาติ เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเราก็เป็นหน่วยย่อยของธรรมชาติ ในสถานการณ์อย่างนั้นไม่มีอะไรอื่นดียิ่งไปกว่าการอดทนแล้วก็อยู่ให้ได้ ซึ่งบางช่วงเนี่ยอาจจะทนอดนะ ทนอดไปด้วยอดทนไปด้วยทนทานด้วยนะ หมายความว่าต้องเข้มแข็งต้องเด็ดเดี่ยว รักษาสาชีวิตไว้ในภาวะวิกฤตตรงนั้นให้ได้ ท่านฟังลองสังเกตอ่ะสมมติว่าเราอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นใช้ขันติข้อเดียวหรือเปล่าก็เปล่า ใช้ปัญญาด้วย ใช้วิริยะด้วย ใช้อธิษฐานด้วย ใช้ อุเบกขาด้วย คือเกือบหมดอ่ะใช่ โดยเฉพาะเรื่องปัญญาเนี่ยปัญญาจะเป็นหลักมาก เช่นสมมติว่า มันมีไต้ฝุ่นมาแรงมากเลย เราก็อยู่ตรงนั้นพอดี เราจะเห็นว่าปัญญาเนี่ยจะต้องมาก่อน จะต้องมีการวินิจฉัยตรวจตรวจสอบว่าจะทำยังไงจึงจะรอดปลอดภัยจากอันตรายเหล่านั้น เพราะบารมีเนี่ย ไม่ได้มา เฉพาะโดดเดี่ยว ทุกครั้งเนี่ยไม่มีหรอกที่โดดเดี่ยวมาเลยเนี่ย เพียงแต่ว่าอะไรเป็นบารมีหลักตรงนั้นอะไรเป็นอุปการะบารมีเท่านั้นเอง คติประการหนึ่งที่ต้องใช้มากก็คือว่า ชีวิตร่างกายของเรานั้นเขาเรียกว่า เป็นโรคานิทังคือเป็นรังของโรค แล้วก็ปะพังกุนังคือมีความเปื่อยเน่า แตกดับไปเป็นธรรมดา เราต้องเผชิญกับปัญหาหลักๆ อย่างเบาๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเจ็ดข้อเนี่ยทุกวันเนี่ยนะ วันหลายครั้งด้วย หนาวร้อนหิวกระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะง่วงนอน แล้วก็แถมแก่เจ็บตายเข้าไป เอาเฉพาะเจ็ดข้อแรกนะ มันเป็นทุกเนืองนิดทุกประจำ เอาสักอย่างนึงก็ยุ่งแล้วนะ เช่นสมมติว่าคนที่มีปัญหาในช่องท้อง เกี่ยวกับระบบขับถ่ายอย่างเดียวก็แย่แล้ว ยุ่งยากกับเรื่องเหล่านี้ เพราะสิ่งเหล่านี้มัน มันเราหลีกหนีไม่ได้อะ มันก็ต้องอดกลั้นอดทนเอาแต่ไม่ใช่ทนโดยไม่พยายามบรรเทานะเพราะโรคเนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยท่านก็แสดงไว้มีสามประเภท ประเภทหนึ่งต้องรักษาจึงหายถ้าไม่รักษาไม่หาย ประเภทหนึ่ง จะรักษาหรือไม่รักษาก็หาย ประเภทหนึ่ง จะรักษาอย่างไงก็ตามดียังไงก็ตามก็ตาย คือไม่มีทางรอด โรคอย่างหนึ่งโรคอย่างเนี้ยโรคโรคประเภทเนี้ยโรคอาจจะเกิดแต่กรรมอย่างหนึ่ง หรือว่ากรรมเข้ามาตัดรอนชีวิตประการหนึ่ง พวกหมดอายุนะ ตายเพราะหมดอายุก็เรียกกาลมรณะคือถึงคราวที่จะต้องตาย แต่ยามเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ก็ต้องอดกลั้นอดทน เต็มตามกำลังความสามารถของเรา ประการต่อไปก็คือเรื่องการปฏิบัติภารกิจการงานต่างๆเหน็ดเหนื่อยทุกข์ทรมานเมื่อยล้า บางครั้งบางคราวเป็นเรื่องที่ ต้องอดกลั้นอดทนทนอดสูงมาก คือวันก่อนก็มีคนมาพูด เขาบอกว่าเห็นพระบางองค์ทำงานนะแล้วก็เหนื่อยแทน อามาก็บอกว่าจริงๆนะคือถ้าพระที่ทำงานจริงๆกับโยมที่ทำงานจริงๆเนี่ยพระทำงานหนักกว่า แล้วก็พระจะเหนื่อยกว่าเพราะว่าพระกินอาหารเย็นไม่ได้อาหารน้อยแต่ทำงานมาก แล้วงานของพระเนี่ยไม่ค่อยมีกฎเกณฑ์อะไรคือทำจนเหนื่อย จนง่วงหลับไป พวกที่ทำงานจริงๆนะฮะพวกไม่ทำงานจริงๆก็สบายเหมือนกันนะ แต่งานเหล่านี้ไม่ไม่มีอะไรดีไปกว่าอดทนเอา เพราะเราต้องการจะทำอย่างงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ย เมื่อก่อนไปพบกับลูกศิษย์ ต่างจังหวัด เขาจัดกิจกรรมอย่างนึกชื่นชมเขานะฮะเขา เขามาพัฒนาวัดนั้นอยู่ยี่สิบปีเนี่ยเขาบวชจัดบวชชีพราหมณ์ไม่โกนผม บวชชีไม่ปลงผมเนี่ยฮะ และรักษาศีลศีลแปด ถึงเจ็ดสิบสามครั้ง บางครั้งนี่คนเป็นพันๆแต่อย่างน้อยก็สี่ห้าร้อยเนี่ยได้ทุกครั้ง แล้วก็ตอนกลับเขาออกมาตรงก็ถามว่าตอนเนี้ยออกรายการวิทยุอยู่วันนึงเท่าไหร่ เขาบอกว่าวันหนึ่งสรุปแล้วก็แปดชั่วโมง ถ้าเรานึกดูว่าคนพูดอยู่แปดชั่วโมง ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่เป็นงานที่เราต้องทำ แล้วการทำงานตรงนี้ บางแห่งนะฮะเขาจะมีการเรียกร้องเรียรายอะไรต่ออะไรกัน แต่โดยทั่วไปแล้วก็ไม่ค่อยเรียอะไร คือทำยังไงให้ทำไปได้ก็ทำไป เพราะเหนื่อยก็เหนื่อยหนักก็หนักมันต้องหาค่าสถานี มันต้องพยายามทำงานแล้วต้องอัดเทปอะไรต่ออะไรเนี่ย แต่ว่าคนทำจะรู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยช่วยงานพระศาสดา คือหมายความว่าทำตัวเป็นเด็กรับใช้พระรัตนตรัยที่ซื่อสัตย์อ่ะ ก็เป็นความสุขใจความภาคภูมิใจพอแล้ว มันจะหนักมันจะเหน็ดมันจะเหนื่อยอะไรก็ตามนะ ถ้าเราเทียบเคียงแล้วพระพุทธเจ้าเหนื่อยกว่าเรา แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่มีอุปาทานยึดติดในเรื่องความเหนื่อยท่านเองนะเวทนาทุกขเวทนามันก็เกิดเยอะ คือพระพุทธเจ้าเนี่ย บางคราวนี่เจ็ดวันไม่ได้ลงพระบังคตคือไม่ถ่ายพูดง่ายๆไม่ถ่ายเลย เพราะอะไรเพราะจังหวะไม่ให้อ่ะ คนเข้าเฝ้ากันวุ่นวายไปหมดเลย คนนั้นเข้าคนนี้ออกคนนั้นเข้าคนนั้นออกเพื่อนยังเข้าไปแล้วยังไม่ออกไปสมทบก็ไปอีก อ้าว พอกลุ่มกลุ่มก่อนออกมากลุ่มใหม่ก็เข้าไปต่ออะไรจะหมุนกันอยู่อย่างเงี้ย หมอชีวกต้อง ถวายพระโอสถพิเศษ ให้เกิดการระบายบอกว่าระบายตั้งสามสิบกว่าครั้ง นั้นก็แสดงให้เห็นว่าการทำงานตรงนี้ที่จริงก็เหน็ดเหนื่อย พระพุทธเจ้าจึงรับสั่งก่อนตอนปลงพระชนมายุสังขารเนี่ยว่า สรีระกายของพระองค์เวนี้มันเหมือนกับเกวียนที่ซ่อมแซมด้วยไม้ไผ่ ไม่ใช่ทัพพสัมภาระเกวียนที่จะแบกของหนักได้ต่อไปอีกแล้ว เพราะอะไรเพราะทรงทำงานหนักมากนะห้าสิบเอ็ดปีอย่าลืมนะห้าสิบเอ็ดปีไม่ใช่สี่สิบห้าปีนะ ตอนแสวงหาทางค้นคว้านี่เรียกว่าเกือบเป็นเกือบตาย อดทนกันขนาดไหนว่าแต่ละเรื่องเนี่ย เกิดมาเคยอ่าน ที่จริงพยายามอ่านให้จบแต่อ่านไม่จบ คือมันรู้สึกสะทกสะท้อนมันรู้สึกไม่ค่อยสบาย พระพุทธเจ้ารับสั่งเล่าถึงการบำเพ็ญทุกขกริยาของพระองค์ไว้ในมหาสีหนาทสูตรเล่าละเอียดมาก เราอ่านแล้วบางทีก็สลด ว่าสงสารพระพุทธเจ้าเหลือเกินว่า กว่าจะค้นคว้าหาธรรมะมาเผยแผ่แก่เราได้เนี่ยแหมก็เกือบตายนะ แล้วก็ต้องอดกลั้นอดทนทุกเรื่องเนี่ยต้องอดทนสุดๆทั้งนั้นเลย อันนี้คือการทำงานงานทุกเรื่องเนี่ยไม่มีงานอะไรที่สบายสบาย และงานมาปีเกี่ยวเกี่ยวข้องกับคนด้วย เกี่ยวข้องกับงานเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ต่างๆมันมีเยอะอย่างในปัจจุบันเนี่ย เพราะการอดกลั้นอดทนจึงถือว่าเป็นฐานหลักสำคัญ แล้วที่ถือว่าสุดๆเนี่ย เป็นที่น่าสังเกตว่าในตำราที่เราเรียนเนี่ยมักจะพูดถึงอดทน เวลาคนอื่นทำให้เราโกรธ แต่ถ้าเราดูโดยปริยายในที่ต่างๆเนี่ย การอดทนที่ยากมันอดทนที่ กามราคะกับโลภะ หมายความว่ามีลักษณะยั่วยวนมาจากเรื่องเหล่านี้ แล้วจะทนได้ยาก ก็สรุปว่าอารมณ์ที่กระตุ้นให้เกิดความยินดียินร้ายเกิดรักเกิดชังเนี่ย จิตใจของบุคคลจะอ่อนไหวไปได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะต้องอดทนสูงเป็นพิเศษ บางครั้งมันมีลักษณะยั่วยวนด้วยวิธีการต่างๆของกลุ่มผู้ไม่หวังดีทั้งหลายเนี่ย ถ้าจิตใจเราอ่อนแอไป มันก็ไปไม่ได้ก็ไปไม่รอด เพราะจะต้องอดกลั้นอดทนในเรื่องเหล่านี้และอดทนอย่างหนักด้วย เพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์บางเรื่องที่เข้ามาสู่ชีวิตของเรา มันเป็นอารมณ์ที่ปรุงแต่ง คือสร้างมาโดยเฉพาะเลย ต้องการที่จะทำลายนะ จะทำลายคนใดคนหนึ่ง อาจจะส่งเงินจำนวนมหาศาลมา อาจจะมีการข่มขู่คุกคามมา อาจจะล่อโดยผลประโยชน์อะไรต่างๆ หรือบางครั้งบางคราวเนี่ย มันทำให้คนตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก เช่นสมมติว่าเขาต้องการให้เราทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งให้เขา ซึ่งมันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่เพื่อเราทำไม่ได้เนี่ย เขาก็จับญาติพี่น้องของเราไปเป็นตัวประกัน แล้วก็บังคับให้เราทำ ถ้าไม่ทำก็จะ ฆ่าญาติพี่น้องของเราบ้าง ตัดนิ้วตัดมือส่งมาให้ดูบ้างอย่างวิธีการต่างๆเนี่ย เพราะตรงนี้ยิ่งอดทนอดกลั้นได้สูง แต่ภาคสนามทั้งอดทนทั้งสี่เรื่องเนี่ยพระโพธิสัตว์ท่านจะอดทนสูงหมด ซึ่งในโอกาสต่อไปนะฮะก็คงจะไม่ไม่ใช่ใกล้ๆนัก ก็อยากจะนำตัวอย่างแต่ไม่ใช่เอาทศชาตินะทศชาติเป็นยาวเลยกัน คือจะเอาตัวอย่างประวัติของพระพุทธเจ้าในแต่ละชาติเนี่ย พอเน้นไปที่บารมีข้อใดข้อหนึ่งมันมันจะเป็นภาคสนามคือหมายความว่าภาคใช้งานแทบทั้งหมด เพราะฉะนั้นขันติ ความอดกลั้นความอดทนเนี่ย มันจึงเป็นบารมีธรรม ด้วยตัวของมันเองแล้วก็อุปการะในการ บำเพ็ญบารมีข้ออื่นๆหมายความเราจะทำอะไรก็ตามถ้าขาดขันติแล้วก็ไปไปได้ยาก ขันติจึงเป็นพื้นฐาน ประกอบกับความเพียรประกอบกับสติประกอบกับสัมปชัญญะ ประกอบกับ อธิษฐานหรือสัตยาธิษฐานหรือสัจจาธิษฐานหรือสัจจะที่เราตั้งไว้เนี่ย แต่ละอย่างล้วนแล้วแต่จะต้องอาศัยความเพียรไปขันติเข้าเข้าเข้าสนับสนุนด้วยกันทั้งนั้น ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี